สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสียใจที่ทำศรีสุวรรณ ลุงศักดิ์เสียใจที่ทำศรีสุวรรณ เตือนคนรุ่นใหม่ อย่าทำตาม วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวีรวิทย์หรือลุงศักดิ์ชายที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย นายศรีสุวรรณจรรยา บอกว่ารู้สึกอัดอั้น และรู้สึกไม่พอใจ ที่นายศรีสุวรรณมักจะไปร้องเรียนบุคคลต่างๆ ที่มีความคิดเห็นต่างกับรัฐบาล ที่บอกว่าจะไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่ออกไปชุมนุมทางการเมือง เมื่อคราวพิจารณาปมนายก แปด ปี ลุงศักดิ์มองว่าการที่นายศรีสุวรรณไปร้องเรียนนั้นไม่มีเหตุผลสมควร ควรจะไปฟ้องไปตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล หรือรัฐมนตรีต่างๆ มากกว่าประชาชนที่ออกมาเรียกร้อง ส่วนที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่าจะเป็นบรรทัดฐานความรุนแรงหรือไม่ หรือจะมีพฤติกรรมเลียนแบบหรือไม่นั้น ลุงศักดิ์บอกว่าส่วนตัวแล้วตนเองก็เสียใจกับที่ทำลงไป และไม่อยากให้คนรุ่นใหม่วัยรุ่นเลียนแบบ แต่ถ้าอยากสั่งสอนให้คนเป็นคนดีก็อาจจะต้องใช้ไม้เรียวบ้าง และถ้านายศรีสุวรรณมีอาการบาดเจ็บแล้วไม่มีเงินรักษา ตนเองก็ยินดีที่จะรับผิดชอบค่ารักษาต่างๆให้ อีกทั้งลุงศักดิ์ยังบอกอีกว่าถ้าจะพูดเรื่องบรรทัดฐานนั้นที่ผ่านมาทางรัฐบาลเป็นคนใช้ความรุนแรงกับกลุ่มคนที่เห็นต่างก่อนด้วยซ้ำ ส่วนกรณีที่มีการโอนเงินสนับสนุนให้นั้นได้บอกว่าตนเองได้เปิดรับบริจาคมาตั้งนานแล้ว และจะมีการปักหมุดเลขบัญชีขณะที่มีการไลฟ์อยู่แล้ว และจะบอกคนที่เข้ามาดูเสมอว่าจะนำเงินไปใช้ทำอะไร เช่น ขอไปจ่ายค่าเทอมลูกที่เรียนโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง แต่หากได้ครบแล้วก็จะขอบคุณและปิดรับไม่ได้ขอพร่ำเพรื่อ และมองว่าเป็นการรับแรงน้ำใจของประชาชน ส่วนที่มีรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งไปบอกว่าไปก่อเหตุเปิดรับบริจาคนั้น ตนเองมองว่าเป็นการดูถูกตนเองเกินไป เพราะตนก็มีอาชีพมีรายได้เหมือนกัน และเปิดรับเป็นบางครั้งเท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ